ว่าพบรักกับณแตได้อย่างไร ดิฉันไม่ได้รักกันกับณแตค่ะ ดิฉันพบรักกับทนายตั้มพบรักเออแล้วก็เป็นกิ๊กทนายเจมส์ สำหรับณแต เป็น เป็นยูทูบเบอร์และเป็นคนที่เราคุยกัน แล้วก็ดิฉันคิดว่าณแตพูดเรื่องคดี บางอย่างมันได้ผลตรงที่เขามีฐานกำลังคนแล้วก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องจำเป็นถ้าเราให้ข้อมูลอะไรที่ถูกต้อง ในแง่ในแง่ของกฎหมายของเรื่องบางอย่างที่ดิฉันรู้และให้ณแตเอาไปช่วยเผยแพร่ดิฉันมองในเรื่องของงานค่ะไม่ได้มองในเรื่อง แต่ในส่วนตัวในส่วนตัวดิฉัน รักคุณ <coughs> รักคุณยายสมควรดิฉันรักคุณยายสมควรเห็นคุณยายสมควรเหมือนเหมือนคุณแม่ คือคุณแม่ดิฉันเสียไปแล้วหลายปีแล้ว เจ็ดเจ็ดแปดปีแล้วมั้งดิฉันก็เลยเห็นคุณยายสมควรรักนับถือเหมือนคุณแม่แล้วรู้สึกสงสารตอนที่เกิดเรื่องแล้วเธอถูกด่าขนาดนั้น ดิฉันรู้สึกว่าหญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟ หญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟตัวจริงคือคุณยายสมควรค่ะ ดิฉันก็เลย ค่อนข้างที่จะให้ใจกับคุณยายสมควรแล้วก็เข้ามาใกล้ชิด และพอดิฉันเห็นณแตดูแลแม่เขาดูแล ในครอบครัวดูแลน้องสาวเป็นอย่างดีดิฉันก็เอออย่างน้อยคนที่ดูแลแม่ดูแลน้อง ก็ไม่น่าจะใช่คน ชั่วร้าย ก็เลยเออ คุยกันแล้วณแตก็คือเราไม่ใช่ว่าดิฉันให้ข้อมูลณแตอย่างเดียวเราแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเพราะในเรื่องที่เกิดที่กกอกจริงๆในเรื่องของครอบครัวดิฉันก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ ก็ต้องอาศัยข้อมูลตรงนั้นส่วนในเรื่องของ หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ในเรื่องของกฎหมายเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันจะมองตรงนั้นได้ได้ดีกว่าเพราะว่า อืมเราอยู่ในทีมที่เราเห็นเราเห็นไม่ใช่ไม่เชิงว่าเห็นสำนวนค่ะก็พอรู้มาบ้างว่าอะไรเป็นอะไร เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าตอบคำถามได้ถูกไหมเพราะว่า ดิฉันไม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันในโลก YouTube ที่เอาไปพูดกันว่าดิฉันอวยณแตอวยสุดฤทธิ์ดิฉันไม่ได้อวยณแตแต่ดิฉันมองว่าณแตมีศักยภาพใน การพูดถึงเรื่องคดีในระดับหนึ่งในรูปแบบของณแต <coughs> ในส่วนเรื่องอื่นเรื่องของดราม่าก็เห็นว่าดิฉันไม่ได้เข้าไปยุ่ง ใครจะไปดราม่ากับใครก็ให้แม่งดราม่ากันไปอะดิฉัน ลำพังแค่ดราม่ากับไอ้หำน้อยก็จะตายอยู่แล้ว <laughs> ลาโพค่ะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีมั้งคะคลิป TikTok เนี่ยทำ
ไปหลับไปนอนเดี๋ยวนี้ ไปหลับไปนอนมานี่กินตับไปนี่ กินตับไปนี่ ไปนอน นอนเร็วๆไปนอนกินตับไปนี่
ลาโพค่ะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีมั้งคะ คลิป TikTok เนี่ยทำ
ไปหลับไปนอนเดี๋ยวนี้ ไปหลับไปนอนมานี่กินตับไปนี่ กินตับไปนี่ ไปนอน นอนเร็วๆไปนอนกินตับไปนี่